โอเคครับ มีเพื่อนๆจากทางบ้านนะครับ ถามมาใน TikTok นะครับเขาบอกว่ามีระบบไหนนะครับ ชนะกราฟได้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมยังเทรดไม่ชนะกราฟเลย ถามชัดตอบชัดนะครับ ก็ตรงประเด็นเลยแล้วกัน ในโลกใบนี้เนี่ย ผมว่าทุกระบบนะครับมีโอกาสในการชนะกราฟได้ อยู่ที่ว่าเรารู้จักสถิติของระบบนั้นมากพอหรือเปล่าคำว่าสถิติคืออะไรนะครับคำว่าสถิติคือ รู้ว่าระบบนั้นเนี่ย max drawdown เท่าไหร่นะครับแล้วทำ profit ได้ประมาณไหน เอาง่ายๆเลยเพื่อนๆระบบการเทรดเนี่ยมันเป็นเหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งเนาะที่มันสามารถเป็นอะไรที่มันเป็นประจำทำซ้ำได้เรื่อยๆนะครับเป็นเหมือนเครื่องจักรอะครับที่แบบว่าเอาเศษเหล็กเอาอะไรยัดเข้าไปนะครับแล้วออกมาเป็นรถคันหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็พอมีระบบแล้วก็มักจะไปดัดแปลงอะไรบางอย่างในระบบของตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมักเปลี่ยนระบบกลับไปกลับมา ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับทุกครั้งที่ผมพูดเรื่องระบบการเทรดทุกครั้งที่ผมพูดถึงเรื่อง trade setup เนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องของบรูซลีตลอดบรูซลีเขากล่าวครับว่าผมไม่กลัวหรอกครับคนที่เตะเป็นพันท่าแต่ผมกลัวคนที่เตะหนึ่งท่าพันครั้ง มันแปลว่าชุดนั้นคือระบบที่เป็นท่าไม้ตาย ระบบนะครับมันเกิดขึ้นมาเพื่อทำให้คนเนี่ยทำงานง่าย ระบบมันเกิดขึ้นมาเพื่อย่นระยะเวลาและ leverage ในการทำงานนะครับและระบบมันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นแกนกลางของการทำสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่น่าสนใจนะครับ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็มักที่จะเปลี่ยนระบบไปตลอดเวลา เพราะเขาไม่รู้สึกพอใจในระบบ เช่น ถ้าคุณใช้ระบบเทรดแนวรับแนวต้าน สักวันหนึ่งนะครับ ในวันที่คุณแพ้ คุณจะเปลี่ยนไปใช้ระบบ breakout structure trend line อะไรก็แล้วแต่คุณนะครับสมมติว่าคุณมีระบบ SMC ในการเทรด แต่สักวันหนึ่งนะครับ SMC แพ้รัวแพ้รัวนะครับ คุณก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้ Harmonic ก็ได้ พอ Harmonic เทรดไปเรื่อยๆนะครับ พอร์ตเจ๊ง พอร์ตแตก พอร์ตเสียอีกนะครับ คุณก็จะเปลี่ยนไปใช้ Elliott Wave เละอีกนะครับ คุณก็เปลี่ยนไปใช้ Demand Supply พอ Demand Supply เจ๊งอีกนะครับ คุณก็เปลี่ยนไปใช้ DMC อะไรก็ไม่รู้ ICT แบบเยอะแยะไปหมด สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังคือระบบเทรดมันมีเป็นล้านๆระบบเทรด ทฤษฎีเทรดเนี่ย คุณอาจจะเห็นไม่เยอะหรอก D SMC Price Action Demand Supply นู่นนี่นั่นนะครับ ว่ากันไป มันอาจมีไม่เยอะหรอก นั่นคือทฤษฎีการเทรด แต่นะครับ ระบบการเทรดมีเป็นล้านๆระบบที่มันสามารถชนะตลาดได้ เพราะเทรดเดอร์ที่ชนะตลาดก็มีเป็นล้านๆคนเหมือนกัน และเทรดเดอร์ที่ชนะตลาดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับไอ้พวกนี้เทรดไม่เหมือนกันแม้แต่คนเดียว ผมมีนักเทรดหลายร้อยคนมากที่มาเรียนกับผมนะ แล้วผมเคยจัด training session หนึ่งนะครับ อยู่ที่สถาบันผมเนี่ยแล้วก็มีคนมาเรียนเนี่ยประมาณ 60 กว่าคน สิ่งที่ตอนเรียนนะครับ ผมก็พาตีแนวรับแนวต้านตีแนวรับแนวต้านสนุกมากนะครับสักพักตี trend line นะครับสักพักหา demand supply สักพักเขียน BOS หน่อย สักพักเขียน CHoCH หน่อย สักพัก หาหน่อยตี Fibo หน่อย นะครับไอ Fibo เนี่ยหนักสุดเทรดเดอร์60 กว่าคนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ตีแนวรับแนวต้านนะครับไอ้60 คนนะ ตั้งแต่ตีแนวรับแนวต้านนะครับ แม่งตีไม่เหมือนกันสักคน <laughs> อันนี้จริงนะ คุณไม่เชื่อเนี่ย คุณลองไปนั่งข้างเพื่อนคุณดู นั่งข้างเพื่อนคุณสัก5คนนะ แล้วก็ ตั้งประเด็นกับเพื่อนเลยว่าเพื่อน เดี๋ยววันนี้เรามาตีแนวรับแนวต้าน ช่วยกันมา คุณเชื่อไหมว่าไอ้5คนเนี่ยไอ้4คนที่มันนั่งข้างคุณเนี่ย มันตีแนวรับแนวต้านแทบไม่เหมือนกันเลยนะครับ อาจจะมีความคล้ายคลึงคล้ายคลาอยู่ แต่เอาเป็นว่ามันตีแบบโอ้ยคนละโลกกันแนวรับแนวต้านเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะ trend line ครับท่านผู้ชมครับ บางคนเนี่ยไปตี trend line H1 บางคนไปตี trend line H4 บางคนไปตี trend line M1 คุณเชื่อไหม ตีไปตีมาเละเทะตุ้มเปครับ cross กันคูณกันไปคูณกันมา แบบนึกว่าตะข่ายสานกันอ่ะบางคนเนี่ยแล้วประเด็นคือผมก็ถามว่าสรุปอันนี้เทรนอะไรเนี่ย ทุกคนก็ตอบไม่ได้ แล้วบางคนเนี่ยความโหดมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมไอเนี่ยไอยอดเนี่ยบางคนก็ตีจากยอดเนี่ยมายอดนี้ บางคนก็ตีจากยอดนี้มายอดนี้ คือ trend line มันมองไม่เหมือนกันสักคนอีกทีเนี้ยหนักกว่านั้นหนักกว่านั้นไอ้หนักสุดคืออะไรรู้ไหม Fibo ครับทุกคนครับ Fibo เนี่ยตัวการตัวดีเลยครับเพราะอะไรครับเพราะไอ้ Fibo เนี่ยบางคนก็กางจากซ้ายไปขวาบางคนกางจากขวาไปซ้ายทฤษฎีนี้เรียนจากกางจาก wave นี้ไป wave นี้ทฤษฎีนี้เรียนจากกางจาก wave นี้ไป wave นี้ทฤษฎีนี้กางจากคลื่นนี้ไปลูกคลื่นนี้ แม่งไม่เหมือนกันทั้งทฤษฎีบางทฤษฎีบอกให้กางจาก high ลงมา low low ลงมา high แล้วแม่งเสือกกางแบบ หลาย time frame อีก get idea ไหมครับ กางหลาย time frame นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตี Fibo มาแล้ว Fibo มันขีดปึ๊บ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 สรุปกูต้องเข้า Fibo ไหนวะโอ้โหแม่งปวดหัวมากทุกคนผมบอกเลยมันเป็นอะไรที่ปวดหัวมากคำถามที่น่าสนใจคือแล้วระบบเทรดไหนชนะตลาดได้เป็นล้านระบบครับมีเป็นล้านเลยเหรอพี่ใช่ครับเป็นล้านระบบครับเพราะเทรดเดอร์ที่ชนะตลาดก็มีเป็นล้านเหมือนกัน แต่โจทย์ของการชนะตลาดคืออะไรรู้ไหมครับโจทย์ของการชนะตลาดคือคุณเนี่ย get หรือเปล่าว่าระบบนั้นเนี่ยมันสามารถผลิตอะไรให้กับคุณได้ เช่นถ้าคุณแบบเอ้ย เอาเครื่องจักรตัวหนึ่งมาแต่คุณไม่รู้ว่าเครื่องจักรตัวเนี้ยมันผลิตอะไรให้คุณได้เนี่ยแล้วสำเร็จรูปของไอ้ปลายทางของเครื่องจักรนี้คืออะไรแล้วซอสที่ควรจะยัดใส่ในเครื่องจักรนี้คืออะไรนะครับหมายถึงว่าแบบตัววัตถุดิบที่ยัดใส่เครื่องจักรตัวนี้คืออะไรเนี่ย คุณไม่สามารถใช้เครื่องจักรนั้นได้เต็มประสิทธิภาพ เครื่องจักรเป็นเหมือนระบบเทรดครับระบบมันคือสิ่งที่เป็นแบบท่าประจำทำซ้ำได้และเกิดการทำท่านั้นซ้ำๆจนเกิดผลลัพธ์ทีนี้คนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยกูควรจะเอาวัตถุดิบอะไรเข้าไปในเครื่องจักรเครื่องนี้ แล้วอีกหลายคนนะรู้ว่ากูมีวัตถุดิบนะแต่ประเด็นคือคุณไม่รู้ว่าไอ้ปลายทางเนี่ยคุณเอาวัตถุดิบยัดเข้าไปแล้วปลายทางมันจะผลิต product อะไรมาให้คุณ แล้วคุณจะ develop product ของคุณให้มันดีขึ้นสวยขึ้นอร่อยขึ้นอะไรยังไงยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่เปลี่ยนเครื่องจักรไปเรื่อยๆนะครับแทนที่จะไปเปลี่ยนวัตถุดิบ และไปดูว่าเอ้ยอะไรคือปลายทางของเครื่องจักรเครื่องนี้วะ วัตถุดิบคืออะไร ความรู้ครับ วัตถุดิบคืออะไรครับ เครื่องมือในการเทรดที่ดีครับ Indicator AI EA โน่นนี่นั่นก็ว่าไป วัตถุดิบที่ดีคืออะไรครับ ประสบการณ์ครับ วัตถุดิบที่ดีคืออะไรครับ mindset หรือจิตวิทยาในการเทรด แต่วันนี้คนไม่เคยจะไปดูที่วัตถุดิบครับ คนมีแต่หาตรงกลางอ่ะไอ้เครื่องจักรเครื่องเนี้ยคุณไม่เคยได้เรียนรู้กับมันจริงๆเลย แล้วคนส่วนใหญ่ก็เลยแบบออกจากตลาดนี้ไปโดยที่แบบสุดท้ายระบบเทรดกูอยู่ตรงไหนวะ แก่นของการเทรดคุณอย่าเพิ่งหาระบบเทรดครับ คุณต้องหาชุดความรู้ชุดหนึ่งครับ แล้วค่อยไปหาระบบเทรดมาเพื่อคั่นอยู่ตรงกลาง เพื่อให้ระบบเทรดนี้พาเราไปสู่ผลลัพธ์ ถ้าคุณไม่มีสารตั้งต้นที่ดี คุณไม่มีวัตถุดิบที่ดี ต่อให้มีเครื่องจักรที่โคตรดี คุณก็ไม่สามารถไปหาผลลัพธ์ได้ ถูกไหม เช่น ไอ้เครื่องจักรเนี้ยผลิตขนมปัง แต่คุณมีวัตถุดิบเป็นเหล็ก คุณเอาเหล็กไปยัดในเครื่องนี้แม่งออกมาเป็นขนมปังให้คุณหรือเปล่า ไม่มีทางเป็นไปได้ get idea ไหมตรงนี้นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจแล้ว ไอ้ระบบเทรดที่เราว่ากันเนี่ย เราต้องรู้อะไรบ้าง ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ หนึ่งเลยครับ คุณต้องรู้ว่าไอ้ระบบนี้เนี่ย มันสามารถผลิตอะไรให้คุณได้สองคือวัตถุดิบของมันคืออะไร เช่น ถ้าคุณมีระบบเทรด SMC คุณต้องมีวัตถุดิบก่อนว่า SMC คืออะไร Market Structure คืออะไร BOS CHoCH คืออะไร Liquidity Sweep คืออะไร การ Clear Liquidity การ Break of Structure นู่นนี่นั่นคืออะไรนะครับ Change of Character คุณต้องไปเรียนรู้ให้หมดก่อน 2 คือ วัตถุดิบที่คุณต้องมีคือ คุณเก็บสถิติมากพอหรือยัง ว่าระบบเนี่ยมันสามารถเป็นระบบที่ทำซ้ำได้และได้ผลลัพธ์ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วคุณมีประสบการณ์มากพอหรือยังในการใช้ระบบนี้ และอีกอย่างนะครับ นอกจากประสบการณ์แล้วเนี่ยทำมันเกิดผลลัพธ์แล้วจริง ๆ หรือยัง ฉะนั้นในโจทย์นี้คุณต้องไป get นะ พอคุณ get ละ คุณมีวัตถุดิบที่มันดีละ คุณมีเครื่องมือ คุณมีประสบการณ์ คุณมีความรู้ที่ชุดแบบที่ถูกต้องแล้ว อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่คุณต้องมีนั่นคืออะไรครับ คุณต้องรู้ด้วยว่าผลลัพธ์ของระบบนี้คืออะไร แล้วการวัดผลลัพธ์มีอะไรบ้างหนึ่งคุณรู้หรือไม่ว่าเทรด setup นี้หรือระบบเทรดของคุณนี้มี win rate เท่าไหร่ win rate หมายถึงอัตราการชนะ เทรด100ไม้เนี่ย คุณชนะไปกี่ไม้แพ้กี่ไม้ เทรด10ไม้คุณชนะกี่ไม้ แพ้กี่ไม้ ข้อที่ 2 คือพอคุณรู้ win rate แล้ว คุณต้องรู้ว่าอะไรคือ risk reward ratio ที่ระบบนี้ให้คุณได้ risk reward ratio คืออัตราส่วนที่คุณสามารถเข้าใน position หนึ่งแล้วคุณสามารถ run กำไรได้ เช่น คุณเนี่ยไปใส่ SL 500 จุด แล้วระบบเนี่ยมันให้คุณได้ทีละ1,000จุด2,000 จุด อันนี้ risk reward ratio ก็คือ 2 หรือว่า 4 อย่างนี้ไปนะ คุณต้องไปเรียนรู้ว่าอะไรคือ risk reward ratio ก่อนขั้นแรกนะครับ risk reward ratio คืออัตราส่วนระหว่าง TP ต่อ SL นะครับ คุณต้องรู้ว่าระบบเนี่ย คือถ้าเราเข้าออเดอร์ไปเนี่ย มันสามารถวิ่งได้กี่จุด มีระยะ stop loss ประมาณกี่จุด และสามารถทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อออเดอร์ คุณต้องเก็บและคุณต้องเรียนรู้ขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำเนี่ย พอคุณรู้ win rate แล้วคุณรู้ risk reward ratio แล้วนะครับ สิ่งอีกอย่างที่คุณต้องทำเนี่ย คุณต้องรู้ด้วยว่า max drawdown ในระบบของคุณสูงสุดคือเท่าไหร่ max drawdown หมายความว่าอะไรครับ max drawdown หมายความว่า ระบบคุณเนี่ยแพ้ต่อเนื่องกันสูงสุดกี่ออเดอร์ เช่น ถ้าคุณรู้ว่าเอ้ยออเดอร์ trade setup ของฉันเนี่ยแพ้ได้สูงสุดติดกันนะ7ออเดอร์ เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นกำไรอะไรเงี้ย คุณก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ต่อให้คุณแพ้ไปเรื่อยๆ แพ้ไปเรื่อยๆ จิตใจของคุณก็ยังจะโฟกัสอยู่ว่า อ๋อ กูแพ้ไม่เกิน 7 เดี๋ยวกูก็ comeback กลับมาได้ หรือคุณจะสามารถ manage เรื่องของ เปอร์เซ็นต์ในพอร์ตคุณได้ว่า อ๋อ แสดงว่าถ้าฉันรู้ว่าระบบฉันเนี่ยแพ้ได้สูงสุด 7 ไม้ ถ้าฉันจะเล่น max drawdown ที่ 10%นะครับ ฉันก็ควรจะ MM ประมาณนี้เพื่อให้แพ้ไม่เกิน 10%ใน 7 ไม้ที่เกิดขึ้น มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถอยู่รอดในตลาดได้อย่างยาวนาน แล้วก็เอาตัวรอดในตลาดนี้เนี่ย แบบ ที่คุณแบบเหนือจินตนาการเลย เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ถ้าคุณ get ภาพ แล้วคุณเข้าใจทั้งหมดนะครับ คุณจะเลิกตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์ทันทีนะครับ เพราะจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุดมันมีอยู่ในมือคุณแล้ว ไม่ต้องไปตามหาหนังสือที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ครับ ไม่ต้องไปตามหา trade setup ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ มีแต่ trade setup ที่มันเหมาะสมกับคุณหรือเปล่า และหนังสือที่ดีที่สุดในการเทรดไม่เคยมีในโลกครับ หนังสือที่ดีที่สุดในการเทรดคือหนังสือที่คุณบันทึกสถิติทั้งหมดที่คุณเทรดในทุกออเดอร์ เพราะหนังสือเล่มนั้นครับ มันจะบอกคุณว่าวันนี้คุณเรียนรู้อะไรบ้าง คุณผิดพลาดอะไร และคุณต้องปรับแก้ไขกลยุทธ์ของคุณอย่างไรได้บ้าง นั่นคือโจทย์ พอคุณมีแล้วเนี่ย คุณมีหนังสือที่ดีละ นั่นก็คือตัวของสถิติที่คุณบันทึกนะครับ คุณมีประสบการณ์ที่ดีละ คุณมีจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ดีละ สำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นวัตถุมงคลในการเทรดที่ผมกับเพื่อนๆเรียกกันในวงการนะ ผมเรียกมันว่ามงคล lot size นะฮะคำว่ามงคล lot size มันคือพระคู่บ้านคู่เมืองของนักเทรดเลยครับ ถ้าเป็นศาสนาเนี่ยเราก็ต้องแบบเอาพระกันปีศาจเอาพระเอาแบบไม้กางเขนกันปีศาจเอาพระกันผีใช่ไหม ส่วนการกันเหนียวกันตายเนี่ยในโลกของการเทรดนะครับ มันคือคำว่า money management ครับ ต่อให้คุณเทรดเก่งขนาดไหน ต่อให้ trade setup คุณแบบดีเทพเจ้า แต่คุณไม่เคยบริหารต้นทุนของคุณที่ดี คุณก็สามารถเจ๊งได้เหมือนกันครับ เหมือนแบบร้านอาหารบางร้านเนี่ยแบบเปิดมาแบบโอ้โหขายดิบขายดีมาก ขายได้มหาศาลมาก แต่ประเด็นคือแล้วคุณไม่รู้จักการบริหารต้นทุน คุณไม่มีนักบัญชี คุณไม่มีนักจัดการ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวัตถุดิบที่คุณลงไป ค่าแรงที่คุณลงไป มันสามารถกลับมาทำกำไรได้กี่บาท คุณก็สามารถเจ๊งได้เหมือนกัน ฉะนั้นสรุปสั้นๆเลยนะครับ คุณต้องมีเรื่องของ money management ที่ดีด้วย ทั้งหมดที่ผมพูดมานะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะเรียนรู้แบบลึกซึ้งจริงๆนะครับ ผมได้ทำคลาสคลาสหนึ่งนะครับ ที่เป็นคลาสที่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆได้เรียนรู้ ศาสตร์การทำมาหากินจากระบบเทรดจริงๆในระบบนี้นะครับผมจะสอนคุณเนี่ยให้ได้เรียนรู้ว่าอะไรคือแก่นของการเทรดแล้วโมเดลในการเทรดยังไงที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จและยั่งยืนในระยะยาวนะครับและสามารถสร้างรายได้7หลักต่อปีได้อยู่ในคลาสที่มีชื่อว่า 1M Roadmap ครับซึ่งคลาสนี้ครับเป็นคลาสที่ตอบโจทย์นะครับทำให้คนเนี่ยที่เข้ามาในคลาสนี้นะครับ ใครที่ต้องการโมเดลในการเทรดที่ชัดเจนใครที่ต้องการความละเอียดในการเทรดใครที่ต้องการว่าเอ้ยไอเดียในการเทรดที่ทำให้ฉันเนี่ยไปแตะ7หลักต่อปีจากการเทรดได้ผมว่าคลาสนี้คุณไม่ควรพลาดใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักผมมาได้นะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักผมมาได้กับคลาสนี้บอกเลยว่าเราจะเรียนกันสนุกๆอย่างแน่นอนนะครับเรียนกันวันที่16นี้ก็วันอาทิตย์ที่16 2025เวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มรับจำกัด30 คนเท่านั้นนะครับเรียนออนไลน์ผ่านซูมสนุกสนุกกันอย่างแน่นอนใครที่ อยากมีรายได้นะครับจากการเทรด7หลักขึ้นไปควรเจอกันในคลาสครั้งนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนครับเพื่อนครับ เอาไว้ประมาณนี้สำหรับคำถามที่ถามกันมานะครับถามสั้นๆแต่ตอบให้ยาวเฟื้อยเลยระบบไหนที่ทำให้ผมเทรดทำได้กำไรนะครับผมไม่รู้เหมือนกันครับลองมาฟังในคลาสครั้งนี้ครับคุณอาจจะได้ระบบในการเทรดของคุณกลับไปและสามารถสร้างกำไร7หลักต่อปีจากการเทรดได้เลย